ในวิดีโอนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับ Hardy Weinberg แล้วก็จะใช้ตัวอย่างเดิมที่ได้พูดเอาไว้ในเรื่อง Punnett Square ก็คือสีของตา ตาสีฟ้า ให้ allele เป็น B เล็ก กับตาสีน้ำตาล ให้ allele เป็น B ใหญ่ ซึ่งตาสีน้ำตาล เป็นลักษณะเด่น หรือถ้าเป็นชนชาติอื่น ตาสีเข้ม สีดำ พวกนี้จัดเป็นลักษณะเด่น หรือ dominant ส่วนตาสีฟ้าก็จะเป็นลักษณะด้อย ยีนสีตาที่มี allele B เล็ก และ allele B ใหญ่ แสดงลักษณะสีตา จะมาอยู่รวมด้วยกันในประชากร เราเรียกว่ายีนพูล ยีนพูลในประชากรนั้น จะต้องมีข้อที่หนึ่งก็คือ ไม่มีการคัดเลือกตามธรรมชาติหรือ natural selection หมายความว่าพ่อแม่ที่มีลักษณะตาสีฟ้า หรือตาสีน้ำตาล เมื่อมีลูกโอกาสที่จะได้ลูกตาสีฟ้าหรือตาสีน้ำตาล เป็นไปตามความน่าจะเป็นตามที่ได้อธิบายเอาไว้แล้ว โดยไม่มีลูกคนใดถูกคัดออกจากประชากรนี้ ต่อมาต้องไม่มีการก่อกลายหรือการกลายพันธุ์หรือ mutation ก็คือตาสีฟ้ายังคงแสดงตาสีฟ้าต้องไม่มีตาสีอื่นปรากฏในประชากร และประชากรนี้ต้องมีขนาดใหญ่ ทั้งสามข้อกำหนดนี้มีผลทำให้ยีนพูลหรือยีนชนิดเดียวกันที่มาอยู่รวมกันนั้นเสถียร ซึ่งในที่นี้มีผลทำให้ยีนสีตาเสถียร นั่นก็คือ allele B ใหญ่และ B เล็กของสีตามีความคงที่ ความถี่ของ allele หรือ allele frequency หมายถึงอะไร ในที่นี้จะยกตัวอย่าง ถ้าประชากรมีเพียงสองคน ตามหลักการจริงๆแล้วเพียงสองคนเราไม่ถือว่าเป็นประชากร สมมติว่าประชากรนี้มีชายตาสีน้ำตาล ซึ่งเป็นแบบ heterozygous genotype ก็คือ B ใหญ่กับ B เล็ก และชายอีกคนหนึ่งมีตาสีฟ้าเป็น homozygote genotype ก็จะเป็น B เล็ก B เล็ก อย่างที่บอกว่าสองคนนี้ไม่จัดเป็นประชากร แต่กรณีนี้ขอใช้อธิบายในเรื่องยีนเท่านั้นนะ ในประชากรจะมีลักษณะอัลลีลสีตาสองแบบก็คือ B ใหญ่กับ B เล็ก แต่มีอัลลีลทั้งหมดจำนวนสี่อัลลีลด้วยกัน หมายถึงแต่ละคนมีสองอัลลีล แสดงว่าอัลลีล B เล็กมีอยู่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในประชากรนี้ ส่วนอัลลีล B ใหญ่แสดงตาสีน้ำตาลจะมีเพียง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของประชากรนี้ ซึ่งจะเห็นว่าแตกต่างจากโอกาสหรือความน่าจะเป็นที่พูดมาแล้วในเรื่อง Punnett Square เพราะนี่ก็คือความถี่ของแอลลีล ต่อมาดูที่ลักษณะที่แสดงออก หรือฟีโนไทป์ ความถี่ของฟีโนไทป์หรือ phenotype frequency เป็นอย่างไร เรามายกตัวอย่างว่า ความถี่ของตาสีฟ้าในประชากรนี้มีเพียงหนึ่งคนเท่านั้นจึงเท่ากับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และตาสีน้ำตาลก็มีหนึ่งคนก็เท่ากับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากัน นักเรียนส่วนใหญ่ก็จะสับสนกับความถี่ของแอลลีล มันคือจำนวนของแอลลีลในแต่ละจีโนไทป์ของยีนเดียวกัน แตกต่างจากความถี่ฟีโนไทป์ ซึ่งหมายถึงจำนวนของลักษณะที่ปรากฏจากยีนชนิดเดียวกัน ในการหาความถี่ประชากรต้องอยู่ภายใต้ข้อกำหนด สาม ข้อนี้ จึงจะสามารถหาความถี่แอลลีลได้แม่นยำ เนื่องจากค่าความถี่ค่อนข้างจะคงที่ โดยเฉพาะในประชากรที่มีขนาดใหญ่ แต่ถ้าประชากรมีขนาดเล็ก ความถี่แอลลีลเหล่านี้ก็จะเปลี่ยนไป การหาความถี่แอลลีลคงที่ในประชากรขนาดใหญ่ใช้หลักการ Hardy-Weinberg Equilibrium หรือสมการของ Hardy-Weinberg ซึ่งสมการนี้นอกจากจะใช้หาความถี่แอลลีลแล้วยังสามารถประเมินจีโนไทป์ในประชากร ประเมินความถี่แอลลีลของยีนที่แตกต่างกันและอื่นๆได้อีกหลายแบบ ตัวอย่างสมการ เช่น ถ้าให้ P แทนความถี่แอลลีลของตาสีฟ้า นั่นก็คือ B เล็ก Q แทนความถี่แอลลีลของตาสีน้ำตาลก็คือ B ใหญ่ ดังนั้นมาดูว่าถ้า P บวก Q จะได้อะไร อย่าลืมว่า B ใหญ่และ B เล็กคือแอลลีลซึ่งปรากฏอยู่บนโครโมโซมคนละแท่งกันของโฮโมโลกัสโครโมโซม ดังนั้น P บวก Q จึงเท่ากับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเท่ากับหนึ่ง เช่น เมื่อแทน P เท่ากับตาสีฟ้า จึงมีค่าความถี่อยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ Q แทนตาสีน้ำตาลจึงมีความถี่ของแอลลีลเท่ากับ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อรวมกันแล้วก็เท่ากับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเท่ากับ หนึ่ง แต่ถ้าเราสนใจความถี่ของจีโนไทป์ล่ะ สมการฮาร์ดี้ไวเบิร์กจะเป็นอย่างไร ถ้ายกกำลังสองให้กับสมการนี้ทั้งสองข้างก็จะได้ P กำลังสองบวก สอง พี คิว บวก Q กำลังสองเท่ากับ หนึ่ง เมื่อ หนึ่ง ยกกำลังสองก็เท่ากับ หนึ่ง เหมือนเดิม ไปหรือ P กำลังสองคืออะไรมาแทนค่าความน่าจะเป็นของจีโนไทป์ที่ได้จากการผสม ดังนั้น P กำลังสองเท่ากับ B เล็ก B เล็ก B หนึ่งได้มาจากพ่อ ส่วนอีกอันหนึ่งได้มาจากแม่ มันก็คือความน่าจะเป็นของการเข้าคู่กันของสองแอลลีล จึงแทนด้วย P กำลังสอง ในทำนองเดียวกัน Q กำลังสองแทนความน่าจะเป็นของแอลลีล B ใหญ่จากพ่อที่จะมาเข้าคู่กันกับแอลลีล B ใหญ่ที่มาจากแม่ จึงได้เป็นจึงได้เป็น Q กำลังสอง แล้ว สอง พี คิว หมายถึงอะไร นี่คือความถี่ของแอลลีลของไฮบริดหรือลูกผสมหรือ heterozygous genotype นั่นคือถ้าได้แอลลีล B เล็กตาสีฟ้าจากพ่อและ B ใหญ่ตาสีน้ำตาลจากแม่ อย่าลืมนะคะว่าการเขียนจีโนไทป์ที่ถูกต้องนั้น จะต้องเขียนให้ลักษณะเด่นอยู่หน้า แต่ในที่นี้ต้องการแสดงโอกาสหรือความน่าจะเป็นที่แอลลีลจากพ่อและแม่มาเข้าคู่กันเท่านั้น ดังนั้นโอกาสที่จะได้เฮเทโรไซโกตหรือพันทางจึงมีได้เพียงสองแบบเท่านั้น ความถี่ของจีโนไทป์จึงเท่ากับความถี่ของแอลลีล B เล็ก คูณแอลลีล B ใหญ่ และอีกอันหนึ่งก็คือ B ใหญ่คูณ B เล็ก เมื่อรวมกันจึงได้เป็น สอง พี คิว ซึ่งเป็นความถี่ของพันทางในประชากร จากตัวอย่างที่ยกมาแล้วเป็นเพียงแบบง่ายๆ ทีนี้ลองมาดูตัวอย่างในสถานการณ์จริงที่ประชากรหนึ่งมีสมาชิกอยู่ หนึ่งล้านคน เป็นประชากรที่มีขนาดใหญ่ ซึ่งจะเป็นไปตามข้อกำหนดของฮาร์ดี้ไวเบิร์ก ซึ่งในประชากรนี้ ที่มีตาสีฟ้า เก้าเปอร์เซ็นต์ ลักษณะนี้ก็คือฟีโนไทป์ แต่ก็เป็นความถี่จีโนไทป์ได้ เพราะจีโนไทป์เป็น B เล็ก B เล็ก มีได้แบบเดียว เนื่องจากตาสีฟ้าเป็นลักษณะด้อย ต้องมีทั้งสองแอลลีลเป็น B เล็กเท่านั้น และนี่ก็คือความถี่จีโนไทป์ เท่ากับ เก้าเปอร์เซ็นต์ และนี่ก็คือค่าของ P กำลังสอง เท่ากับ B เล็ก B เล็ก เท่ากับ เก้าเปอร์เซ็นต์ P กำลังสอง คือความถี่จีโนไทป์ที่มาจากความถี่แอลลีล P คูณกับความถี่แอลลีล P เดียวกัน จึงได้เป็น P กำลังสอง แล้วในประชากรนี้ความถี่แอลลีล P ก็เท่ากับ square root จุดศูนย์เก้าเท่ากับ จุดสาม และความถี่แอลลีล P ในทั้งประชากรก็เท่ากับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ จะเห็นว่าความถี่จีโนไทป์น้อยกว่าความถี่แอลลีลมาก ก็เพราะว่าความถี่แอลลีลนี้มาจากทั้งของพ่อและของแม่ มาดูต่อกัน มาดูความถี่แอลลีล Q กันบ้าง Q แทนตาสีน้ำตาล จากสมการข้างต้น P บวก Q เท่ากับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเท่ากับ หนึ่ง ดังนั้น Q ก็จึงเท่ากับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าถ้าแอลลีลตาสีฟ้าในประชากรมี สามสิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นแอลลีลตาสีน้ำตาลก็ต้องเท่ากับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ในประชากรฟีโนไทป์ของตาสีน้ำตาลอาจมาจากจีโนไทป์แตกต่างกัน จำนวนตาสีน้ำตาลในประชากรเท่ากับ เก้าสิบเอ็ด เปอร์เซ็นต์ หักออกจากตาสีฟ้า เก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วจำนวน เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นี้ จะมีกี่คนที่มีตาสีน้ำตาลแบบโฮโมไซกัส ซึ่งได้ B ใหญ่มาจากทั้งพ่อและจากแม่ และเรารู้ แอลลีล B ใหญ่เท่ากับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วถ้าเป็น B ใหญ่ B ใหญ่ความถี่จะเท่ากับเท่าไหร่ B ใหญ่ B ใหญ่ ก็จะเท่ากับ Q กำลังสอง เพราะแอลลีลมาจากทั้งพ่อและแม่ Q กำลังสอง จึงเท่ากับ จุดเจ็ดยกกำลังสองเท่ากับจุดสี่เก้าหรือเท่ากับ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ จากตัวอย่างที่กำหนดให้ ตาสีฟ้ามี เก้าเปอร์เซ็นต์ ตาสีน้ำตาลมี เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ใน เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของประชากรที่มีตาสีน้ำตาล ก็ยังแยกได้เป็น สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ มีตาสีน้ำตาลแบบที่เป็น homozygous dominant ตาสีน้ำตาลที่เหลือเป็นกลุ่มพันทางหรือไฮบริดหรือ heterozygous ซึ่งมี สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ได้จากเอา สี่สิบเก้า ลบออกจาก เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ พวกนี้เป็น heterozygous หรือเป็นไฮบริดหรือพันทาง จากนั้นกลับมาดูที่สมการ Hardy-Weinberg จากสมการ P บวก Q เท่ากับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเท่ากับ หนึ่ง และจากการคำนวณได้ P เท่ากับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นความถี่เฉพาะของแอลลีลตาสีฟ้า ไม่ใช่จีโนไทป์ และ Q เท่ากับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และถ้าแตกสมการยกกำลังสองออกมาก็จะได้เป็น p กำลังสองบวก สอง พี คิว บวก Q กำลังสองเท่ากับ หนึ่ง ที่ p กำลังสองนี่ก็คือเปอร์เซ็นต์ของประชากรที่มีตาสีฟ้าเท่ากับ เก้าเปอร์เซ็นต์ และ Q กำลังสองก็คือเปอร์เซ็นต์ของตาสีน้ำตาลที่มีแอลลีลตาสีน้ำตาล สอง แอลลีลเป็น homozygous dominant มี สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ และ สอง พี คิว ที่เหลือก็คือเอา homozygous สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ลบออกจาก เก้าสิบเอ็ด ก็เป็น สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นพันทาง สรุปฟีโนไทป์ได้ว่ามีตาสีฟ้าอยู่ เก้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนที่เหลือ เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็นตาสีน้ำตาล จากที่ได้อธิบายมาแล้วก็จะเห็นว่าสมการ Hardy-Weinberg ไม่ได้ยากอย่างที่คิดกัน ถ้าเราเริ่มต้นทำความเข้าใจกับความถี่ของแอลลีล ความถี่ของจีโนไทป์ และความถี่ของฟีโนไทป์ในประชากร ค่าที่ได้ออกมาสามารถบอกถึงสถานการณ์ในประชากรนั้นๆได้ เช่น สถานการณ์การเกิดโรคในประชากรนั้น เมื่อยีนก่อโรคเป็นยีนด้อย ก็สามารถหาจำนวนประชากรที่เป็นโรค แต่จะเห็นว่าในประชากรก็มีพันทาง สามารถแยกกลุ่มที่เป็นพาหะออกจากกลุ่มผู้ที่ไม่มียีนก่อโรคได้